วันนี้ จะขอพูดธรรมะ ให้พวกเรา ทั้งหลายได้ฟัง พวกเรานั้น ได้เกิด มาเป็นมนุษย์ เมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น ได้ชื่อว่า ได้เกิดฐานะอันประเสริฐ เลิศที่สุดแล้ว เพราะว่ามนุษย์นั้น สามารถ ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนาได้ ถ้าเราไม่ได้เกิดมนุษย์ เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นอสุรกาย พวกเรา ก็ไม่สามารถ ที่จะบำเพ็ญบุญ ในพระพุทธศาสนา ขอให้พวกเรานั้น จง พึงพอใจ ว่าการที่พวกเราได้กำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์นั้น ถือว่า เป็นชาติที่สูงที่สุด เป็นผู้เลิศ ตั้งอยู่ในฐานะอันประกอบอันเลิศด้วยดีแล้ว คืออะไร คือเรามีกายสมบัติหนึ่ง วจีสมบัติหนึ่ง และมโนสมบัติหนึ่ง ที่พร้อมบริบูรณ์ พวกเราสามารถจะสร้างสมเอาสมบัติภายนอก คือทรัพย์สินเงินทองอย่างไรก็ได้ หรือเราจะสร้างสะสม เอาสมบัติภายใน คือมรรคผลนิพพาน หรือเราสามารถสวดมนต์ ประพฤติปฏิบัติธรรม ถ้าเราสามารถ น้อมที่จะ ประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อให้เกิด ความสบาย ความเจริญ แห่งจิตของเรา ขอให้เราต้องต่อสู้ กับพวกเราพยามาร ถ้าเราชนะมารได้ นั่นแหละเรียกว่าใจเราเป็นมนุษย์ เพราะว่ามนุษย์คือสัตว์ผู้ประเสริฐ เมื่อเราสามารถ ชนะพยามาร ที่มันอยู่ ที่มันแฝง ภายในจิตใจ ของพวกเราได้ ความสุขที่เราชนะนั้น ที่พระเจ้าตรัสว่าชิตังเมชิตังเมชิตังเม เราคือผู้ชนะเราคือผู้ชนะ พระองค์ทรงชนะกิเลสทั้งหลายทั้งปวง เมื่อพวกเราได้กายมาเป็นมนุษย์ ก็จงใช้กายจากการเกิดเป็นมนุษย์นั้น ให้คุ้มค่าที่สุด กับการที่เราได้เกิดมาในภพหนึ่งชาติหนึ่ง ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา และได้เกิดมาเป็นมนุษย์จงพยายามสร้างแต่ความดี หนีความชั่ว